สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมือง เพราะคุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะ อัตลักษณ์ของหลายภาษาหลายวัฒนธรรมจากชนเผ่าพื้นเมือง ถูกรวบรวมนำมาผลิตเป็นเนื้อหาเพื่อสื่อสารในรูปแบบของสื่อชนเผ่าพื้นเมือง ที่มีชื่อเรียกว่า IMN ค่ะ จนถึงวันนี้การผลักดันแนวคิดการผลิตสื่อ หนึ่งในข้อเสนอจากสภาชนเผ่าพื้นเมืองจะเป็นอย่างไร ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมือง C-reporters เครือข่ายสื่อชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยค่ะ
โตกรอซาเลมือเคลอปาบาคาดอตาเกตากโลเลมือกอคอปาตบลอดอนอ
Samu hanu na bana samuha kami mare fachum de.
ในเฮาคาอยู่ตีอาคารสถาบัน 3 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
กันอีกครั้งนะคะสำหรับรายงานความเคลื่อนไหวของงานสมัชชาระดับชาติว่าด้วยสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยประจำปี 2558 นะคะ
ข่าวสั้นที่สื่อสารโดยพวกเรา เครือข่ายสื่อชนเผ่าพื้นเมือง ในงานวันชนเผ่าพื้นเมืองโลกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา บอกเล่าเรื่องราวและวิถีชีวิตของชนเผ่าพื้นเมืองต่างๆในประเทศไทย ที่สัมพันธ์กับเกษตรกรรมท้องถิ่น วิถีชีวิตเรียบง่ายที่ยึดโยงกับธรรมชาติ
วิถีคนดินน้ำป่านะฮะ ก็แน่นอนเกี่ยวข้องกับชนเผ่า ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในป่าใช่ไหมฮะ และก็มีความ ยาวนานในเชิงประวัติศาสตร์ ในการอยู่กับป่า วิธีเหล่านี้มันสะสมด้วยภูมิปัญญา สะสมด้วยองค์ความรู้ และสะสมด้วยประสบการณ์ในปฏิบัติการในการจัดการป่า เพื่อก่อเกิดให้เกิดการใช้ที่ยั่งยืน ก่อเกิดการอนุรักษ์ ก่อเกิดกฎระเบียบประเพณีหรือ จารีตประเพณีหรือธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆ
ที่ผ่านมาเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองได้มีการจัดตั้งสภาชนเผ่าพื้นเมืองขึ้น เพื่อเป็นกลไกในการแก้ไขปัญหาของชนเผ่าพื้นเมือง มาปีนี้ มีการผลักดันประเด็นเรื่องสภาชนเผ่าพื้นเมือง ให้ได้รับการรับรองมีสถานะชัดเจน หนึ่งในนั้นคือเรื่องการสื่อสารจากกลุ่มชนเผ่าพื้นเมือง เพื่อสร้างความเข้าใจอีกมุมมองต่อสาธารณะ
การมีสภาชนเผ่า พื้นเมืองนะคะก็เป็นความคาดหวัง เพราะว่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะเป็นพื้นที่สำหรับให้พี่น้องชนเผ่าได้รวมตัวกัน เพื่อที่จะ ได้เป็นสะพานเชื่อมโยงไปถึง รัฐบาลไทยที่จะต้องได้รับรู้รับทราบถึงสถานการณ์ปัญหาของพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทย
นอกจากเครือข่ายสื่อชนเผ่าพื้นเมืองจะมีหน้าที่ทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนในด้านการนำเสนอข้อมูลเรื่องราวแล้ว ยังได้มีการผลิตนักสื่อสารจากชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มต่างๆ ร่วมกันเป็นเครือข่าย นำเสนอมุมมองและข้อเท็จจริงของชนเผ่าพื้นเมืองผ่านสื่อในหลายช่องทาง เพื่อทำความเข้าใจกับสาธารณะไปพร้อมๆกัน
ทีมข่าว IMN กว่ากันย่ออัตราเรลอกเรลอ
นักข่าวพลเมือง เครือข่ายสื่อชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยรายงาน
เพราะต้องการบอกในสิ่งที่ถูกต้องรวมถึงอยากให้สื่อและคนในสังคมได้ฟังความจริงจากมุมมองของพวกเขา แม้จะเป็นเรื่องราวเล็กๆจากกลุ่มชนเผ่าพื้นเมือง แต่เมื่อถูกนำมาสื่อสารก็สามารถทำให้คนที่อยู่ไกลกันได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-reporters ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ